ก็ hello เอาละครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ Dark Exodus นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเก็บของฟาร์มกันนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็บอกไว้แล้วนะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเก็บของฟาร์มกันนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะ ฟาร์มให้ฟาร์มเซิร์ฟ วี ไอ พี จะยิงกันไม่ตาย แต่ว่าจะแย่งของกัน เซิร์ฟฟาร์มทั่วไปคือยิงกันตาย แต่ว่าจะไม่แย่งของกันอย่างเงี้ยตอนเช้าๆเลยไม่มีใครอยู่เลยครับเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดจะมาฟาร์มนะครับ ให้มาฟาร์มตอนช่วงเช้าสักหกโมงถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีคนครับ เพราะว่าเซิร์ฟไอโอนส่วนมากจะเป็นคนสายดึกมาเล่นกันมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยว่าไอเทมไหนของ drop บอสอันไหน drop ซอมบี้ไหนที่ควรเก็บหรือว่าไม่ควรเก็บนะ โอเค นี่คาลิปโซกันเลยด้วย อ่ะบอสกันเลยละกัน ยิงไปเลย อันนี้ อันนี้อันแรกเลยนะครับ drop บอสที่ควรเก็บสไนอเมซอน คือผมจะบอกไว้นะ rate snipe ที่ควรเก็บนะครับ snipe damage สองร้อยห้าสิบขึ้นไปควรเก็บครับ เพราะว่าเอาไว้ยิงเล่น นี่ ถ้าเกิดว่าแบบแป๊บนึงนะ ผมขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนซอมบี้เยอะเกิน ไอ้พวกนี้ก็ควรเก็บนะ ไอ้หมวกเนี้ยจะเก็บก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้ แต่ว่าส่วนมากผมยังไม่เก็บ เพราะว่ามันยังไม่ craft ของ ยังไม่ได้ใช้ craft ของนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของในตู้ก่อนหน้านี้เนี่ย อันนี้จะเก็บเอาไว้ craft ของได้นะครับ อันนี้นินจาพีพีอันนี้ควรเก็บ คืออันไหนที่เป็นของ craft ในตู้อะครับ ควรเก็บให้หมดเลย เพราะว่ามันขายได้หรือว่าจะเก็บไว้ craft เองก็ได้ พารามเนี่ยก็ควรเก็บ จะเอาไว้เล่นของตกก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ craft ของก็ได้ แต่ส่วนมากนะ หัวตัวเป็นเซตที่ควรเก็บนะครับ คือเซตแปดห้าแปดห้านะครับ ถามว่าแปดห้าแปดห้าคืออะไร นี่ครับ ความการป้องกันตรงเนี้ย คือทั้งหัวทั้งตัวตรงเนี้ย มันจะเป็นแปดห้าครับ ก็เลยตั้งชื่อเซตให้ว่าแปดห้าแปดห้า อันนั้นคือเซตที่ควรเก็บนะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่าแปดห้าหรือว่าเป็นเจ็ดเก้าเนี่ย ก็ยังไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ของ craft ก็ทิ้งไปเลยครับ ก็เก็บแปดห้าแปดสองมาก่อน แล้วก็ไอเนี่ยผมจะเก็บนะ ถึงมันจะแบบ แล้วแต่บางคนว่าจะเก็บหรือไม่เก็บนะ แต่ว่าผมเก็บเพราะว่าอันนี้เอาไว้ craft หินเขียวได้นะครับ โอเค แล้วก็ของ drop ซอมบี้นะครับ มันก็จะมี อ๋อ ลูกอม ลูกอมเสียบไม้ แล้วก็อมยิ้ม แต้มเพชร แล้วก็การ์ด วี ไอ พี anti เนี่ย ยา anti เนี่ย ไอ้พวกเนี่ย เก็บให้หมดเลยครับ มีประโยชน์มาก เอาไว้ใช้ craft ของหรือว่าขายได้นะครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี่ย ลูกอมเสียบไม้ anti เนี่ยควรเก็บเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมาก เก็บไปเลย เพราะว่ามีประโยชน์มากเลยครับ อันนี้ก็นำวิ่งผมว่าเก็บไปนะ เพราะผมขี้เกียจกดซื้อ เอ๊ะ ทำไมดับแต่ลูกอมเสียบไม้อะ วิ วิ่งไปวิ่งไป แล้วก็แบบไอ้ของที่แบบดับบอไอ้ดับซอมบี้ย่อยๆอย่างพวกแบบ เนื้ออะไรเงี้ยเนื้อดิบก็ยังไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับนี่ลูกอมมันเนี่ยก็เก็บไปเลย เอาไว้ครับของแน่นอน ผมการันตีเลยว่าแน่นอนครับ เก็บต้องเก็บเพราะว่ามันครับของแน่นอน บอสเกิดแล้ว โอเค เดี๋ยวดูก่อน นี่อันนี้ครับเนื้อดิบที่ผมบอก ยังไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้อ่ะก็เก็บไปนี่ไงได้อมยิ้มมาแล้วนี่ก็ควรเก็บเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่เดี๋ยวก็คือบัตร วี ไอ พี กับบัตรเพชร แล้วก็ ไม่ใช่บัตร วี ไอ พี บัตร วี ไอ พี แล้วก็สแตมป์เพชรครับ ในลูกอม อันเนี้ยตัวตัวเจ็ดเก้าเอ้ยเจ็ดเก้าแปดสองนะ เจ็ดเก้าอันนี้คือไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ครับของอะไร หัวนี้ก็หัวแปดสอง เอาเจ็ดเก้าก็ผมก็ drop นะว่าผมจะไม่เก็บ ผมจะเก็บเฉพาะแปดสองขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเอาไว้แบบเอาไว้ลงของตกได้ แล้วก็บางอย่างก็เอาไว้ครับของได้ แล้วก็เจ็ดเก้าบางอย่างนี่ก็สามารถเอาไว้ครับของได้นะครับ โอเค เออผมลืมบอกไปเลยว่าบังเกอร์นี้ก็เก็บได้ บังเกอร์ทองนะครับนี่ครับ เก็บไปเลยเอาไว้เล่น no drop ไว้เล่น พี วี พี อันนี้ก็เหมือนกันสองอันเนี้ยควรเก็บนะครับ เพราะว่าอันนี้สองอันนี้มันเอาไว้ครับหินเขียวเหมือนกันนะครับ นี่ก็อันนี้ผมมีเยอะแล้วนะผมจะไม่เก็บน้ำเปลืองคลังโอเค ไม่ว่ากัน ยิ่งดูต่อเลย เดี๋ยวดูบอสกันนะครับ เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ อ๋อปืนโอเค ก็ของคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้ ปืนก็เน้นเน้นพวกสไนกลนะครับ เอ่อสไนกล นั่นแหละสไนกล กลก็ damage สักสี่ไอ damage สักห้าสิบขึ้นไปก็ควรเก็บนะครับ เอาไว้ยิง ส่วนสไนก็ damage สองร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ ส่วนมีดนะ มีดก็เก็บเป็นมีดนี่นะ นินจาคาตานะพีพีนี่ drop บอส drop ซอมบี้นะครับ เอามันเอาไว้ครับของได้ ใช่ใช่ผมลืมบอกไอ้นี่ก็ควรเก็บเหมือนกันนะ เนี่ย จุดสามศูนย์แปดทองแม็กแม็กทองเนี่ยคือไอ้แม็กนี่มันมีขายในร้านค้านะครับ แต่ว่ามันออกจะแพงนิดนึงนะครับ นี่อันละสิบห้าเพชรสิบเพชรเลยนะ โอเค ก็ มันก็เอาเอาไปขายคนที่ใช้แม็กทองได้นะครับ เออใช่แล้วก็แม็กมันจะมีอีกแม็กนึงแม็กสีแดงนะหรือว่าแม็ก roleplay นะ มีขายเหมือนกัน นี่แม็กนี่เลยก็เก็บไว้เหมือนกัน เพราะว่าเอาไว้ให้คนเล่น roleplay ขายคนเล่น roleplay ได้นะครับ นี่ เนี่ยสแปมเพชรสแปมสแตมเพชรนี่ครับ เก็บเลย ไอ้พวกนี้เก็บไปเลยไอ้ไอ้แถวเนี้ยไอ้แถวเนี้ยเก็บไปให้หมดเลยครับในตรงเนี้ย เก็บไปให้หมดเลย ครับ วี ไอ พี ยังไม่เจอเลยฮะ ไม่มีเหรอครับ วี ไอ พี ไม่ drop เลยอะ แล้วก็เออใช่อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอออีกสองอย่างดีกว่าสแตมไอ้บัตร วี ไอ พี ก็บอกไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็บิตคอยนะครับ ก็ควรเก็บนะครับ แล้วก็พวกหินแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี drop นะ แต่ว่าโอกาส drop มันจะน้อยหน่อยนะ ก็หินแดงนี้ก็เก็บมาด้วย เพราะว่าเอาไว้ craft ของเอาไว้ craft หินเขียวอะไรอย่างเงี้ย เก็บไปเถอะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์อันไหนก็ ลองถามผมใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ ถ้าเกิดว่าผมว่านะเดี๋ยวผมจะไปตอบโอเคนะครับ อันคลิปแยกของคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอกมั้งครับ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปหรือว่าไม่ขึ้นรูปก็ได้นะครับ เออผมไม่ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวให้ไปดูกันเองว่าไหนควรไม่ควรเก็บก็ อย่างน้อยก็ตามที่ผมบอกครับ เอ่อแปดห้าแปดห้าควรเก็บ อันดับหนึ่งเลยแปดห้าแปดห้าควรเก็บ ปืน damage สองร้อยห้าสิบขึ้นไป snipe ควรเก็บ ปืนกล damage ห้าสิบขึ้นไปควรเก็บ แล้วก็พวกของดับซอมบี้พวกนี้ ลูกอม ลูกอมเสียบไม้ อมยิ้ม แอนตี้ สแตมเพจจุดสามศูนย์แปด บัตร วี ไอ พี บิตคอย ควรเก็บครับ คร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ของ craft ว่าต่างๆ ที่เห็นที่เห็นในตู้เนี่ยก็ไปดูกันเองว่าอันไหน craft ของได้ ก็ ไป craft ไอ้เก็บเก็บเอานะครับของ craft อะเพราะว่า มันเอาไว้ใช้ craft ของนั่นแหละครับ <laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับ เพราะว่าผมมาบอกแค่วิธีการแยกของหรือว่าของชิ้นไหนควรเก็บไม่ควรเก็บนะครับ โอเคนะ งั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับเอ่อสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะโอเคนะครับ งั้น คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ